ยุคของ <coughs> การบริหารจัดการนะฮะ แล้วก็ ภาวะผู้นำด้วย แต่ว่าช่วงแรกจะเป็นของ เอ่อการบริหารจัดการก่อน ก็แบ่งเป็นสี่ยุคนะฮะ ยุคแรกเรียกว่าเป็นยุคคลาสสิกนะ ก็ตามภาพนี้ก็จะมี หลักการแนวคิดนะฮะที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ นะอันนี้เป็น ก็มีของเทเลอร์ มีของโพสคอปมีของกูลิกอะไรต่างๆเนี่ยนะ และ bureaucracy นะระบบราชการแล้วก็ของแม็กเวเบอร์นะฮะ ต่อมาก็เป็นความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลนะ human relation approach นะฮะ อันนี้ก็จะเกิดเริ่มเกิดขึ้นของทฤษฎีภาวะผู้นำนะสีแดงๆ ก็จะมีนักคิดดังๆ ก็จะตามภาพเนี่ยฮะ มีฮอตตันมีมาโยนะ แล้วก็มี เอ่อ เทคนิคอะไรเนี่ยเอ่อ sociometric technique เนี่ยนะอืม client เป็นอะไร ลูกค้าเป็นศูนย์กลาง client center นะฮะ แล้วก็ต่อไปเป็นยุคพฤติกรรมนะ ในวิชาองค์กรก็จะมีองค์กรเชิงพฤติกรรมนะ ทางการศึกษานี่ก็ศึกษา วิจัยเชิงพฤติกรรมนะเยอะก็คือผลสัมฤทธิ์ของการศึกษานะฮะ ก็จะเป็นองค์กรแบบเชิงพฤติกรรมนี่เองที่ นักศึกษานำมาใช้ในการศึกษานะฮะ ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาแล้วก็พฤติกรรมของผู้เรียนนะ ต่างๆเนี่ย behavior นะ อันนี้ก็จะมีผู้นำก็จะมีอะไรภาวะผู้นำภาวะผู้นำตามสถานการณ์ มีภาวะผู้นำ เนี่ยฮะที่ดังๆนะ ของบริหารจัดการก็จะมีใครบ้างมีมัสโลมีทฤษฎี X ทฤษฎี Y นะฮะ มีไลเคิร์ดนะ Likert scale ก็เกิดในยุคนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็มีมินสเบิร์กนะ organization ของมินสเบิร์กนะฮะ มี expectancy theory ทฤษฎีความคาดหวังนะความพึงพอใจ อืม เอ่อตัวไอตัวแดงๆภาวะผู้นำนี้ก็จะไปเขียนเป็นยุคของตัวเองอีกในในสไลด์ต่อไปเนาะ หลังจากนั้นก็จะเป็นยุคหลังพฤติกรรมนะ post behavior นะ ก็จะมีของ เอ่อหลักการแนวคิดทฤษฎีก็จะมีอะไรบ้างนี่ ที คิว เอ็ม นะ Deming Scale นี่ พี ดี ซี เอ นี่เกิดช่วงนี้นะ เกิดยุคนี้นะฮะยุคหลังพฤติกรรมนะฮะ แล้วก็จะมี learning organization นี่ดังมากองค์การแห่งการเรียนรู้นะ แล้วก็มีเรื่องจริยธรรมเรื่องคุณค่านะฮะ แล้วก็มีอะไรการคิดเชิงวิพากษ์ critical thinking นะฮะ แล้วก็สำหรับภาวะผู้นำก็จะมีอะไรภาวะผู้นำการเปลี่ยนแปลง transformational leadership นะ แล้วก็ synergetic leadership หลังจากนั้นก็จะมีภาวะผู้นำอีกหลายแบบนะฮะ ก็อันนี้เป็นช่วงช่วงเริ่มต้นของภาวะผู้นำนะจะเห็นว่าภาวะผู้นำเนี่ย เเหลื่อมกับเหลื่อมกับ ยุคของการบริหารจัดการนะเหลื่อมมาทางด้านหลัง คือลุกภาวะผู้นำเนี่ยเกิดช่วงหลังของหลักการแนวคิดทฤษฎีทางการบริหารนะเกิดก่อน เรื่อมๆกันนะมาด้าน คือต้องมีหลักการก่อนนะถึงจะมาคิดเรื่องคนใช่ไหม อันนี้ก็มาดูยุคของ ภาวะผู้นำเนี่ยก็มีการมาเขียนแบ่งเป็นยุคของตนเองนะ แบ่งออกเป็นหนึ่งช่วงแรกนะ เป็นยุคของกระบวนทัศน์ทฤษฎีภาวะผู้นำเชิงคุณลักษณะนะฮะ มีการกำหนดปีด้วยนะหนึ่งเก้าสามศูนย์ถึงหนึ่งเก้าสี่ศูนย์อันนี้อ้างอ้างถึง แหล่งอ้างอิงท่านนี้นะวิโรจน์สารถะสองห้าห้าเจ็ด เอ่อหนึ่งเก้าสามศูนย์ถึงหนึ่งเก้าสี่ศูนย์นะ ทฤษฎีผู้นำเชิงคุณลักษณะก็คือแบบเฮอร์คิวลิสนะก็แข็งแรงเมื่อก่อนช่วงยุคแรกๆนี่คิดว่าผู้นำที่ดีคือผู้นำที่แข็งแรง เอ่อเมื่อก่อนเป็นเป็นสงครามเป็นการแย่งชิงอำนาจด้วยการรบนะการสงครามนะช่วงแรกๆต่อมาหลังจากปลายศตวรรษที่หนึ่งเก้าสี่ศูนย์เนี่ยก็เกิดยุคกระบวนทัศน์ ยุคที่เรียกว่าทฤษฎีภาวะผู้นำเชิงพฤติกรรมนะก็จะสอดคล้องกับ ยุค ยุคองค์กรเชิงพฤติกรรมนะฮะคือ behavior นะ เชิงศึกษาองค์กรแบบเชิงพฤติกรรมนะฮะ ศึกษาศาสตร์นี่ก็เป็นเชิงพฤติกรรมศึกษาวิจัยเชิงพฤติกรรมนะฮะเยอะมากนะฮะ ต่อไปหลังจากหนึ่งประมาณหนึ่งเก้าหกศูนย์ก็จะเกิด ยุคภาวะผู้นำตามสถานการณ์อันนี้ดังมากนะ situational leadership นะ แล้วก็พอหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์นะ ก็จะเกิด ทฤษฎีภาวะผู้นำเชิงบูรณาการนะฮะ สิ่งเหล่านี้เป็น เป็นทฤษฎีนะเป็นทฤษฎีทฤษฎีของ การบริหารจัดการและก็ทฤษฎีของภาวะผู้นำนะฮะ เป็นหลักการแนวคิดเป็นทฤษฎีนะฮะที่เป็น concept นะฮะที่ใช้ นักคิดได้เขียนกำหนดเอาไว้และได้รับความนิยม นำไปใช้แก้ปัญหาในการทบทวนวรรณกรรมในการวิจัยนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็เป็น เอ่อแต่ว่าผู้นำนี่เป็น soft skill นะ soft skill เป็น เป็น skill ด้านหนึ่งนะ skill แบ่งออกเป็นสอง สองด้านหรือสองกลุ่มใหญ่ๆก็คือ soft skill กับ technical skill หรือ hard skill hard skill หรือ technical skill ก็เป็นความรู้ความสามารถเกี่ยวกับการทำงานหลักการตามแนวคิดหลักการแนวคิดทฤษฎีทางการบริหารนะฮะ อีกด้านหนึ่งก็คือภาวะผู้นำนี่ต้องใช้ประกอบกันนะภาวะผู้นำที่ดีเนี่ยก็จะทำให้งานประสบความสำเร็จแล้วก็มีผลสัมฤทธิ์ นะฮะหรือว่ามีตัวชี้วัดมีประสิทธิภาพนะฮะ คนเนี่ยมี เพราะว่าเราทำงานโดยใช้คนนะและคนก็เป็นคนคิด สร้างเทคโนโลยีนะคนคิดสร้างนวัตกรรมนะก็ดังควบคุมโดยคน โดยผู้บริหาร ผู้บริหารก็ที่ดีก็จะมีภาวะผู้นำนะฮะ ผู้บริหารแล้วก็ผู้นำนะสองศัพท์นะฮะ ผู้นำนี่บางไม่จำเป็นต้องเป็นผู้บริหารแต่ว่า สามารถนำ เชิงความคิดหรือการกระทำนะฮะในองค์กร จนทำงานให้ประสบความสำเร็จ